สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง แม่เนตรปลูกบักพริกเด้อจ้า ช่วง ว่างๆ ว่างจากงานพี่น้อง แล้วก็มาปลูกบักพริก อันนี้เป็นบักพริกที่ซื้อสำเร็จพี่น้อง เขาเขาเพาะเม็ดไว้แล้ว นี่ ต้นละบาทพี่น้องนี่ทายเบื้องที่เพิ่นปลูกที่แม่ปลูกแล้วด้วย นี่พี่น้อง ทายมาพี่บ้าง หมอลำทำสวนค่ะ หมอลำทำสวนพี่น้อง สู้ๆค่ะ <laughs> ปลูกพริกไว้เถอะกิน หมอลำทำสวน เป็นฟังลำผู้ขอเตย ไปทายทั้งผุนไอ ฉันฟังกันได้เลยเด้ออายที่ชายหนุ่ม พากันนั่งเป็นกลุ่มกงเหล่าขาวม้วนกลุ่มหัวยุ่มเข้าใส่กัน ลมเอ้ยลม ลมหนาวพัดห่วงเขา เอาตั้งใจนะแม่ล่ะมือกล้องแม่โอ้ย มือกล้องเฝ้าไปเล่นแม่ทายมาแล้วพี่ กดเอวด้วยพี่น้อง ลมเหนือพัดมาเบาๆ แต่ความเหงาเข้าเต็มห้องใจ ไอ้ายกะทายศาสตร์ไปทายเบิงเห็นเบิงลุงเบิงหยังน้ำในแม่ ค่อยๆแพนกล้องไปแม่ลูก มือกล้องบ่ผ่านคักเด้อพี่น้องเอ้ย จากนามาเกือบสองปี อยู่ราชธานีเมืองไทย มันไก่โพดหลายยับเข้ามาอีก แดนดินถิ่นสะตอพักใหญ่ วิธีไรเดี่ยวพี่น้องเอ้ยปลูกแง่กันไว้นี่ล่ะ ปลูกแง่กันไว้นี่ล่ะ แต่หัวใจห่วงหาบ้านเฮา ฝากติดตามช่อง YouTube แม่เนตรเด้อพี่น้อง แม่เนตรสิเฮ็ดเพจสิสร้างเพจขึ้นติดตามทั้งเพจนำเด้อ หมอลำทำสวนค่ะ บ๊ายบาย ไอ้กดบันทึก